สวัสดีค่ะอยู่กับพวกเราอย่ามาแอ๊บ Reaction ห่างหายไปนานมา
สุดๆ
กซึ่งวันนี้เราจะมาดูสาวไทยกันก่อน นั่นก็คือพี่ตูนเอลี่แบคคอบรา
เอลี่แบ็คคอบรา
ซึ่งเขาได้ลงเพลงนะคะนั่นมีชื่อว่า
ดิ่งดาว
ดิ่งดาวเราอ่ะคุ้นหูมา
ถูก
นานแล้วเพราะว่าเขาปล่อย spoil มาใน TikTok
ถูกเขาปล่อยมานานละปล่อยปล่อยแบบว่าปล่อย
นะคะ
spoil มานานแล้วใน
ใช
TikTok ให้คน่ได้เล่นกันเนาะซึ่งมันเป็นวลี
ถูก เนี่ย
ดิ่งดาวมันเป็นวลีของพี่ลี่ที่แบบ
ใช่
เขาชอบพูดเวลาเขาแบบดิ่งเขาจะดิ่งดาว
เออ ใช่ อันนี้เป็น เอ็ม วี ตัวเต็มแล้ว แล้วเขาเพิ่งปล่อยไปเมื่อประมาณหนึ่งวันที่แล้วเนาะไม่พูดทำเพลงดีกว่า
ใช่ จริงจริง
คือแบบอยากดูละว่าดิ่งดาวเนี่ย มันจะดิ่งขนาดไหนแล้วมันจะดาวขนาดไหน
จริง
ผ่อนบ้านผ่อนรถได้บ๊อะไรต่างๆนะคะ
นี่ว่าดิ่งมาก
จริง ไม่พูดพร่ำทำปะไปดูกันเลยค่ะ
เว้ย ว้าย เฮ้ย
ไหวภูเก่งปะเนี้ย
ค่ำคืนนี้เธอไม่อยู่
อุ้ยดนตรีอ่ะ
ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นอย่างไร
ไหวไทล่าแอฟโฟอย่างเวอร์
มีคำถามมากมายอยู่ในใจ
อุ้ยรอบนี้พี่ลี่ทำถึงนะ
ถ
สงสัยเธ
เนี่ย
ูก
อเป็นห่วงกันบ้างไหม You got me feel like a shit When I don't see your
แต่ว่า
รู้ว่าสถานะไม่มี I can't even be your ex
feel สาวชนเผ่า
อืม
เป็นผู้ผู้ชายใจร้ายชอบมาเล่นกับใจฉันเลย oh no cry On my
อันนี้ชนเผ่า มากชุดเนี้ย
จริง
bed ที่ตลอดมาเคยมีเธอนอนก็แต่ตอนนี้ไม่มีอยู่ข้างกายไม่เคยรักใครเท่านี้มา
อุ้ย
โคโลกาโคโลหยาง
ก่อนเลยต้องมาดิ่งดาวไม่อยากช้ำใจอีกแล้วพอที I don't wanna ดิ่งดาวอยากจะพักใจความรักที่มี
มึง พี่ลี่ลงทุนมาก
สุด
เธอไม่เอาเกลียดตัวเองที่ยังไม่ลืมเธอ
ว่าไม่ได้นะ แกเต้นดีนะ
โอ
ที่ใจฉันบ้อกว่ากำลังดิ่งดาว
อุ้ย
ดิ่งดาว
ดิ่งดาวดิ่งดาวโอ้
ดิ่งดาวดิ่งดาวฉันกำลัง
ดิ่งดาวดิ่งดาว
โอ้กอด
เออ โคตรจะเซ็กซี่
ฉันกำลังดิ่งดาวดิ่งดาว
เออ
You are special สำหรับ
อื
เออไป
ฉันชอบตอน
มยืนคนเดียวใน
เอ
สองเราสัมผัส
ป่า
อ
กันแต่ช่วงเวลาที่อยู่จากกันแค่
มาสิมาเสือโคร่งเนี่ย
ว้ายเมื่อกี้สวยมาก
บอกฝันดีแต่ไม่เคยบอกรักกัน Boy you got me crazy คงจะมีสักวันที่ you call me baby ขอมีสักครั้งไหมที่ you gonna let me เข้าไปในใจเธอในสักวันฉัน
คือพี่ลี่เปรียบตัวเองเป็นงูแน่เลยอ่ะ
เออ
let me
ไม่แต่ลงน้ำนะ ไซเรนหรือเปล่า
Cool boy I'm not your new toy เข้ามากับ
อนาคอนด้าไง
ไซเรนฉันว่าไซเรนเพราะว่า
ใครเธอช่วยรู้หน่อยใจฉันเปราะบางคิดถึงที่
เดี๋ยวพูด
you boy แต่ เป็นผู้ชายใจร้ายฉันเองใจฉันเลยต้อง
อุ้ยพี่ลี่มีแต่อึ้งอ่ะเข้าใจปะ
เออ
พี่ลี่ทำถึงมาก
คิดตลอดว่าแค่มีเธอนอนก็แต่ตอนนี้ไม่มีอยู่ข้างกายไม่เคยรักใครเท่านี้มาก่อนเลยต้องมาดิ่งดาวไม่อยากช้ำใจอีกแล้วพอที่
โปมาก ดีมาก
I don't wanna ดิ่งดาวอยากจะพักใจความรักที่
อุ้ยดีใจกับพี่ลี่จริง
จริง
มีเธอไม่เอาเกลียดตัวเองที่ยังไม่ลืมเธอที่
อุ้ยทัดเต้นเลิศอ่ะ
ขนลุกอ่ะดูดิ
ใจฉันบอกว่ากำลังดิ่งดาว
ดาวจริงอุ้ย
ดีเวอร์
ดิ่งดาวดิ่งดาว
เลิศมาก
ดิ่งดาวดิ่งดาวฉันกำลังดิ่งดาวดิ่งดาวอยู่ลำพังดิ่งดาวดิ่งดาว
นี่นี่นี่ ดิ่งดาว ดิ่งดาวดิ่งดาวโอ้
ดิ่งดาว ดิ่งดาวดิ่งดาวฉันกำลังดิ่งดาว
ฉันกำลัง อุ้ยสวยอ่ะ
เห็นไหมงูตาเป็นอย่างนี้เออ
หรอ ไม่แต่แช่น้ำว้ายมีอันนี้ข้างหลัง
ห่างสักนิดคำที่
ไซเลนบวกแล้ว
พี่ลี
ฉันลองคิดดู
่
อันนี้ฟิล์มแม่มดปะลายหมดเหรอ
จากคนเคยรัก Now I'm fucking hate you
มึง พี่ลี่ลงทุนมาก
จริง
ขอให้เธอไป
ชุดเปลี่ยนชุดที่สามป่ะชุดนี้
นี่ไง
สบายดี ปล่อยฉันแบบนี้โอเคที่
ไซเลน
มันเกิดแค่ดิ่งดาว
มันก็แค่ ดิ่งดาว เคยรักใครเท่านี้มาก่อนเลยต้องมาดิ่งดาวไม่อยากช้ำใจอีกแล้วพอที่
เอ้ย เฮ้ยถ้าเต้นได้อยู่นะ
I don't wanna ดิ่งดาวอยากจะพักใจความรักที่มีเธอไม่เอาเกลียดตัวเองที่ยังไม่ลืมเธอที่ใจฉันบอกว่ากำลังดิ่งดาวดิ่งดาว
อืม เว้ยสี่จีสีอะไรอะไรก็แบบ เลิศอ่ะ เอฟเฟกต์ก็เลิศ
ดิ่งดาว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 
เอ้ย
ชอบปะ
ถอดสายเสื้อในด้วย
พี่ลี่
เออ
พี่ลี่ชุดดำคือ
เลิศเนาะภาคหน้ามาด้วยอ่ะ
โอ้
นี่ไง
วีโอเทียไอ้นี่ไงน้ำตาไซเรนไง
น้ำตาไซเรนน้ำน้ำตานางเงือกไง
จะเป็นมุกไง มุกหรือเปล่า
เออ
ฟังนะ พี่ลี่ เอ็ม วี ดีมาก
เอ็ม วีนี้ คือฉันแบบอยากให้ เอ็ม วี นี้ดังมาก
เชื่อปะ
คือทำดีอ่ะ
แตะร้อยล้านวิวได้เลยนะ
เออ
คือคุณภาพมากๆพี่ลี่พูดจริงคือคุณภาพมากๆแล้วเพลงพี่ลี่อ่ะคือมันเป็นแบบ
จริง ถูก
mood แบบ
เออ
เป็น mood เลื้อยเป็น mood แบบไม่ได้มี hook มากไม่ได้มีแบบอะไรมากแล้วมัน
ถูก
มันอ่ะเข้าใจปะ
จริงคือสำหรับฉันนะ ฉันบอกเลยว่าเพลงนี้เป็นตัวพี่ลี่มาก
เออใช่ใช่ใช่
ฉันรู้สึกว่า เฮ้ยเพลงนี้นะมันแบบ เป็นตัวเองสุดๆ อะไรอย่างเงี้ย
ถูก ถูก
อ่ะ ที่สาวฉันที่ทายว่าเป็นไซเรนใช่ไหม
เออเออ
เพราะว่าฉันเหมือนไปเห็นว่าเขาเล่นเกมเกมนึงคือ FiveM เนาะ
อ๋อ
แล้วเขาเล่นเป็น role แบบในแบบแฮร์รี่พอตเตอร์
อ่า
แล้วเขาบอกว่าเออพี่ลี่เนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่งเป็นลูกครึ่งไซเรน
อ่ะ
เข้าใจยางแบบมีเสียงที่ไพเราะ
เออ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  เออ
หุ่นที่สวดทรงองค์เอวเลิศอะไรอย่างเงี้ย
วาย ให้จริงๆที่ฉันตีว่าเป็นแบบเป็นงูเป็นอนาคอนดาเพราะว่าตัวพี่ลี่เขาเนาะเนาะแบบ
ถูก จริง เออเปรียบ
เปรียบเสมือนแบบเป็น black cobra เป็นงูเป็นอะไรอยู่แล้วฉันก็เออคิดไว้ว่าคงจะใส่ความเป็นงูลงไปแต่ไม่คิดว่าจะเป็นไซเร
ใช่ อ่า ใช
น่
ซึ่งอันนี้แบบ อ่ะ
ว้าวนะ
ถ้าถ้าเออถ้าดูดีเป็นแบบ feel feel ชนเผ่าชาวเกาะอะไรอย่างงี้ต่างๆก็เลยมีไซเรนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยที่หลอกล่อต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ โอ้โห ใช่ ใช่ โอ้โหคือ จริงๆให้จริงๆเอ็ม
จริง
วี นี้พี่ลี่พี่ลี่แบบทำถึงมากแอนละแนงว่าทำถึงแล้ว
จริง ถูก
เจอดิ่งดาวเข้าไปคือ
เลิศอ่ะมันเป็น feel แบบท่อนฮุกเป็น feel แบบหลอนๆหูให้แบบ
ใช่เป็นแบบ จริงเจ้าจริงเจ้า
จริง คือออกกฎเหมือนเกาหลีแหละว่าห้ามเปิดตอนสอบ ไม่งั้นเด็กไม่มีสมาธิเด็กอาจจะแบบอันนี้ได้
ห้ามเปิดตอนสอบโอเน็ต
<laughs> จริงเก็บแผดห้ามสอบห้ามเปิดเลย
ห้ามห้ามเปิดไม่งั้นเดี๋ยวเด็กจะแบบว่าจริงดาวจริงดาว
นะคะ จริงดิ่งเกิน จริง
จริงดาวจริงดาวอ่ะ
คือแบบเขาถามว่าข้อนี้ตอบอะไรตอบอันนี้
ดิ่งดาว
จริงฮอนงฮูกดิ่งดาว ให้มันจบไปเลยคือดี
ดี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 พี่ลี่
ฉันชอบมากคือแบบ
คือพี่ลี่ค่ะแบบคีปความเป็นอย่างเงี้ยไว้ให้แบบนานๆเลยจริงๆคือ
ถูก
เพลงดีมากๆพี่ลี่คือหนูไม่รู้ว่าใครแต่งให้เนาะเพราะว่าไม่ได้ไปดูว่าเออใครจะเป็นคนแต่งให้แต่แบบคนแต่งก็เลิศ
อ่าใช่ใช่ ใช
คนที่ทำโคโรให้พี่ลี่ทำทุกอย่างให้พี่ลี่อ่ะเลิศและตัวพี่ลี่เองคือเลิศมากที่แบบ
่ อืม
ทำอะไรแบบนี้อ่ะเข้าใจปะ
ฉันขอบคุณผู้กำกับที่
ใช่
หรือแบบพวก editor ทั้งหลายที่แบบเกลี่ยสีเกลี่ยอะไรให้ให้ดูไม่เหมือนเมืองไทย
ถูกถูกโอโอโอ
feel ไม่เหมือนเมืองไทยเลยอ่ะ
ใช่มันดูแบบ ท่านผ่านบุญอะไร
เออเหมือนอยู่ในอเมซอนที่บิลลี่จะมาคือ
ถูก
Black Cobra
ถูกคือแบบ
เนาะ
มันอยู่ในป่าอเมซอนป่า
ป่าดิบชื้นอะไรต่างๆเออ
ป่าที่ไหนสักที่ที่มีแอ่งน้ำไว้ให้พี่ลี่ว่ายน้ำเล่นอ่ะเข้าใจปะ
ถูกอะไรอย่างนั้นแล้วก็แบบล่อลวงพวกเก้งพวกเกย์
โอ้
<laughs> ไม่ใช่แบบพวกผู้ชายนะพวกเกย์
ถูก พวกเกย์
เข้ามา
ถูก
เป็นกำลังใจให้พวกพี่หวีแล้วก็พี่ตูนทำเพลงดีออกมาเนาะ
ใช่ ถูก
เออได้ข่าวว่าเขาเขาเขา spoil เพลงเพลงเพลงใหม่เออ
อุ้ยเพลงต่อไปแล้วเหรอ โอ้โห
อะไรน้อยๆอะไรสักอย่างแหละเออนะคะก็ฝากติดตามไปด้วยนะคะ
อ๋อ ตอนนี้ก็คือคนดูอยู่ก็คือครึ่งล้านละจะครึ่งล้านละไป่ช่วยปั่นไปช่วยอะไรกันนะทุกคนเนาะคนไทยรักกันค่ะ
ใช ใช่ สนับสนุนคนไทยนะคะกระเทยไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
ถูก
นะคะก็สำหรับนี้ทั้งหมดทั้งมวลเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเรานะคะถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะก็สำหรับนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนเนาะฝากกดไลค์
ใช่ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้เรานะคะตอนนี้พวกเราไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย